สดชื่นวันศุกร์ Friday Night แบบนี้ ลุยกันดีกว่า Secret Bar ในเชียงใหม่ ตอนนี้อยู่ในโรงแรมอนันตรา ซึ่งตรงนี้อยู่ Bubble Bar ตรงนี้เป็น Rooftop Bar ผมว่าเป็น Rooftop ที่ใครไม่เคยมาแน่นอน เพิ่งเปิดมา สาม อาทิตย์ แล้วก็อยู่ริมน้ำปิงนะครับ แต่ละคนก็นั่งชิล แล้วคิดดูว่าถ้าหน้าหนาวมา ลมหนาวมา Winter is coming มันจะขนาดไหน รับรองว่าตรงนี้มันชิลมากๆ เฮ้ย หน้าหนาวไม่รู้จะไปไหน ที่นี่แนะนำที่แรก นอกจาก Bubble Bar เนี่ยที่เป็น Rooftop ข้างบนแล้วเนี่ย จะมีบาร์ที่เป็นเหมือนสายลับอังกฤษที่อยู่ด้านใน เพราะที่นี่เนี่ยเคยเป็นกงสุลอังกฤษมาก่อนในสมัยก่อน ฉะนั้นก็จะมีเหมือนเขาบอกว่าเป็น Bridge Club หรือว่า Bridge Bar ที่ข้างในก็จะเป็นเหมือนถ้าใครเคยดูหนังเรื่องเจมส์บอนด์หรือว่า Kingsman นี่จำลองบรรยากาศอยู่ในบาร์อีกฝั่งหนึ่งเลย สุดยอดตอบโจทย์ที่อนันตราเชียงใหม่ตรงนี้อ่ะตอนนี้ก็เครื่องดื่มหลากหลายมาก ที่เราลองเมื่อกี้เขาเปิดมาให้เป็นแม่คะนิ้งจากสายไหมที่มันละลายออกมาเพิ่มความสดชื่น อยู่ในบาร์รูปวงกลมที่เรามองเห็นวิวแม่น้ำได้ ดีมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เขาบอกว่าชื่ออนุชาเนี่ยอนุชานี่คือเขาบอกเป็น base gin ที่เป็น original แล้วก็เป็น signature ของอนันตรา เป็น Bottling in เชียงใหม่ ฉะนั้นก็หากินได้เฉพาะที่ของบาร์ของอนันตราเท่านั้น โอ้โห พิเศษสุดๆ ที่แรกเสร็จแล้ว Bubbles Bar ที่นี่อาจจะไม่ใช่เป็นบาร์ลับมาก แต่ว่าเป็นบาร์ใหม่ ใครมาเช็คอินก่อนได้ก่อน ตอนนี้มี Happy Hours ห้าโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มครึ่ง ถ้าใครมาก็รับรองว่า happy แน่นอนครับผม ที่นี่เปิดตั้งแต่ห้าโมงครึ่งจนถึงสี่ทุ่ม ถ้าใครจะมาเช็คอินก็มาได้เลยครับ ไปตามล่าหาร้านลับร้านต่อไป ว่าร้านที่สองจะเป็นร้านอะไรตามมาครับ แล้วก็มาถึงร้านที่สอง <laughs> ลับมากแม่ ใช่เหรอวะ มันต้องเดินไปเข้าโรงแรมเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเหมือนถูกทางเว้ย ลูกศรมาถูกทางเว้ย เฮ้ยแม่งย้อนอ้อมกลับว่ะ
มันปักอยู่ตึกหน้า
เนี่ยมาข้างหน้าถนนเว้ย เนี่ยใกล้มาก ตายห่ากูจะถึงร้านที่ห้าไหมเนี่ยอ่ะโทรโทรก่อนโทรก่อนกูยอมแล้วอันนี้กูยอม อ่าร้านจอดรถแล้วเข้าไป ไม่เจอประตูเลยวะคือที่นี่คือเป็นบาร์แจ๊สที่เด็ดคือบาร์แจ๊สแต่ว่าของขึ้นชื่อไฮไลท์เขาคือทางเข้าเนี่ยเหรอ เจอแล้วโว้ย
เออ นั่นแหละ
ยังโหดอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห ร้านนัวเป็นบาร์แจ๊สเขาบอกว่าในร้านเนี่ยจะเป็นตกแต่งแบบสไตล์ brutalist ร้านนัวก็คือมาจากฟิล์มนัว ฉันตกแต่งมันจะมีความดิบในโครงสร้างเดิมอยู่แล้ว ดูซิว่าเจ๋งขนาดไหน ผมว่าต้องเป็นบาร์แจ๊สที่เท่แน่ๆเลยตามมา บาร์ลับบาร์ที่สองโอ้ นัวมาก นัวสุดๆ ถ้าใครจะมาร้านนัวเครื่องดื่มจะออกเป็นคลาสสิก ถ้า base ก็คือถ้าใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้เลย เป็นชื่อค็อกเทลแบบไหนก็เป็นชื่อค็อกเทลแบบนั้นเลย ซึ่งบางเมนูก็จะมีชื่อที่เออเหมือนนักร้องแจ๊สของเขากินอยู่แล้วก็จะเป็นชื่อนักร้องแจ๊สนั้นเลย เลือกง่ายๆสำหรับร้านเมนูนี้ ส่วนเรื่องการออกแบบชอบมากนะในมุมที่แบบมันเหมือนแบบบาร์ underground เป็นบาร์แจ๊สที่พอตกแต่งแบบ brutalist เหมือนเราฟังฟังดนตรีแจ๊สอยู่ใต้ดินน่ะคือเอาเค้าโครงเก่ามาแล้วก็ไม่ได้เสริมอะไรมากมายให้มันดิบๆอยู่อย่างนั้นน่ะแล้วก็ชอบที่ตรงเล่น lighting พอ lighting ส่องตรงค็อกเทลพอดีอ่ะโอ้โหมันเหมือนแบบเราดูศิลปะ คนที่มาที่นี่คือคนที่ชอบบาร์ลับก็จะเลือกมาแล้วก็คือไม่รู้จริงๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนี่บาร์ที่สองผมก็ว้าวนะแล้วดนตรีอ่ะจะมีดนตรีสดแค่อังคารถึงวันเสาร์วันจันทร์กับอาทิตย์เนี่ยจะไม่มีวันจันทร์กับอาทิตย์คือเปิดไวนิลส่วนนักร้องเนี่ยจะมาวันศุกร์กับเสาร์ครับผมตามมาหนัวกันได้ไปกันต่อบาร์ต่อไปถึงบาร์ที่สาม Midlife Crisis เป็นบาร์ที่ขึ้นชื่อเรื่องบาร์เทนเดอร์มีดีกรีเครื่องดื่มเนี่ยมันเด็ดมากแล้วก็ร้านนี้คือถ่ายรูปสวยมากจาก ไอ จี จาก Facebook อะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นบาร์ลับนะอ่ะมาดูกันร้านนี้สวัสดีเจ้าของร้านนี่คือพี่ก๊อฟที่เขาบอกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
พี่คือมีดีกรีด้วยคือแบบได้รางวัลอย่างงี้ด้วยมาใช่ไหม
ใช่จบมัธยมต้นนะครับผม
จบแล้ว
พอใจมึงยัง
พี่
โอ้มาสายแล้วต้องกบเกลื่อนกบเกลื่อน
หยอกหยอกหยอกนี่น้องวินข้าวโซอินะครับผมนี่คือพี่ก๊อฟแล้วตรงเคาน์เตอร์ที่มันแบบสีน้ำเงินอ่ะใช่ป่ะอ๋อผมเห็น
โอ้
ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นเรียกว่ามันเป็นส่วนโคลาคาเฟ่
โคล่าคาเฟ่
ใช่โคลาที่เราทำกันเองเป็นคราฟต์โคลาโคลากับเบเกอรี่
อ๋อ
ครับ
เหมือนร้านนี้เคยเป็นร้านหนังสือญี่ปุ่นมาก่อนป่ะ
ใช่ครับเมื่อกี้เมื่อกี้ก็เมื่อกี้ก็บอกพอดีเป็นคนไม่ค่อยอ่านหนังสือก็เลยทำบาร์ดีกว่า
จริงด้วย <laughs> มาเวนี้ดีกว่า แล้วคือหมายถึงเป็นแชมป์อะไรพี่แชมป์เป็นแบบ
ใช่ เอ่อคัดลายมือสวย
โห แชมป์กันได้มือเป็นคนตลกนะเนี่ย
ได้งาน World Class Diageo Bartender of the Year ปี
อืม
สองพันสิบเก้า จนถึง สองพันยี่สิบสอง
อืม
สามปีซ้อนครับ
ฮะ
ครับ จริงๆผมจริงๆผมได้ปีเดียว
create เมนูเหรอ
แต่ว่าพอหลังจากนั้นมันโดนโควิดเขาเลยไม่จัด
พามพาม ก็คือกับ create เมนูแล้วก็รสชาติประมาณนั้น
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
อ่ะไม่รอช้าผมว่าลองให้พี่ก๊อฟ create เมนูให้เราเลยดีกว่าว่าวันนี้พี่ก๊อฟจะ
เทล
create อะไรให้เราได้ลองกัน นะครับจะได้ ไม่มีหวานแหลมเหมือนแบบกินเอ่อค็อกเทลที่เป็นฝรั่งแช่บ๊วยมันมีแล้วก็แบบมันมีความเค็มมันมีความหวานมีความเปรี้ยวอยู่ในนี้เฮ้ยกินง่ายจริงทีเดียวหมดก็ได้แต่เสียดายเปลืองโชว์ซะหน่อยจัดไปดิ ก็เมนูชื่อว่าอะไร
กาแฟหรือแก
กินง่ายหรือแกฟ้า กิน อะไรนะพี่
ดื่มง่ายเหมือนใจ
เออเออดื่มง่ายเหมือนใจเธอ และไอ้พวกนี้มันคืออะไรเครื่องปรุงอะไรพี่มันเหมือนแบบเนี้ยเครื่องทำครัวทำอาหาร
เขาเรียกว่า bitter bitter จะเป็นเหล้าที่เอาไว้แต่งกลิ่นแต่งสี
อ่า
หรือว่าเพิ่มความ depth ของ flavor คือจะใช้แค่แบบหยดสองหยดอะไรเงี้ย
อ่า
เพราะว่ามันจะแบบมันจะเข้มข้นมาก
เออแค่นั้น โอ้โห มี life crisis แก้ปัญหาเลยหายเบื่อเลยเพราะทุกอย่าง craft เองหมดไม่ว่าจะทั้งโซดาไม่ว่าจะทั้งโคลาหรือว่าดีกรีของเขาที่ได้รางวัลมาจริงๆเนี่ยบอกว่าตอบโจทย์ถ้าใครอยากจะได้แบบค็อกเทลอะไรที่แปลกๆแต่อร่อยทุกเมนูและพูดถึงงานออกแบบเนี่ยชอบมากคืองานออกแบบคือส่วนมากบาร์จะเป็นแบบแนวเคาน์เตอร์ตรงๆใช่ป่ะแต่อันนี้คือ inspire มาจากเหมือนคาสิโนที่สามารถมองเห็นคนเล่นได้หมดเลยและบาร์เทนเดอร์ต้องเห็นลูกค้าได้ทุกคนโอ้โหนี่คิดมาแล้วนี่แค่บาร์ที่สามเองผมว่าตอนนี้ไปไม่สุดถึงบาร์ที่ห้าหรอกแต่ก็จะพยายามเดี๋ยวไปลุยต่อดีกว่าว่าบาร์ลับต่อไปคืออะไรครับ ไป <laughs> เอาล่ะเรียกว่าผู้ชายสายฮองเฮาเพราะร้านชื่อฮองเฮาบอกมาสิว่าคอนเซปต์ร้านมันเป็นยังไงมันมีความฮองเฮายังไงนะร้านใหม่เพิ่งเปิดด้วยเรียกอะไรเว้ย
เออเป็น Chinese แบบ pop art คือจะไม่จะจะไม่จีนจ๋าจะไม่ใช่จีนโบราณ
เออ เออ
จะเป็นจีนแบบ modern modern หน่อยครับแล้วก็จะจะเน้นแบบสีสันสดใส
เออ
สีสันมีความ pop culture เข้ามานิดนึง มีความ เก้าสิบ มีความ สองพัน อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็คนเข้ามาก็จะได้ความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเราเข้าไปดูในหนังของ
อ่า
วองกาไว
อืม อะไรอย่างนั้น
อ๋อประมาณสายวองอ่ะพี่วองอ่ามี
สายว่องพี่ว่อง
แล้วโทร้านจะ
ไฟแบบแสง
เรา
แบบเน้นแดง
สีนิดนึงมาลองดูกันได้รับรองว่าถ้าสายเนี้ยสายเราอ่ะต้องชอบกันแน่นอนไปผู้ชายสายของเราลุยดีกว่า
ครับ
โหไปหลายที่กันวันนี้ก็แค่เปลี่ยนวันเพราะเมื่อวานไปสุดได้แค่สี่ร้านวันนี้เลยมาต่ออีกสองร้านอันนี้ร้านแรกมาเขาบอกว่าบาร์ที่อยู่กลางดาวอังคารซึ่งจริงๆแล้วหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วว่าเป็นคาเฟ่มาที่เขามาถ่ายรูปกันกลางวันก็เปิดเป็นคาเฟ่กลางคืนก็เปิดเป็นบาร์ ฉะนั้นนี่แหละคือมาร์ส ตามมาร์ส Something on Mars นี่คือบาร์ลับที่ทำให้คุณเนี่ยล่อนลงบนดวงจันทร์ได้ไม่น่าเชื่อครับว่าที่นี่อยู่ในเชียงใหม่จริงๆอ่ะเอาเป็นว่านี่คืออีกหนึ่งบาร์ลับที่เครื่องดื่มก็ดีบรรยากาศทำให้คุณได้สุนทรียะใหม่ได้อรรถรสใหม่ๆที่ไม่เคยเจอถ่ายรูปเหมือนอยู่อวกาศได้ทุกมุมที่ Something on Mars Next Station เราจะไปบาร์ลับใจกลางนิมมานบ้าง นี่คือ Component Bar บาร์ใหม่ใจกลางนิมมานครับ จริงๆแล้วเนี่ย Component เนี่ยเปิดด้านล่างแล้ว แต่นี่คือโซนใหม่ แต่โทนก็ยังมืดๆ dark dark อยู่เหมือนเดิม ฉะนั้นที่เด็ดหรือว่าไฮไลท์ของที่ Component เนี่ยก็คือจะเป็นตัวของเครื่องดื่มเอง ที่มีความแปลกและแตกต่างจากที่อื่น มีรสชาติที่ไม่เหมือนใคร น่าค้นหา ให้บรรยากาศแบบ classy มีความสุขุมเท่ และข้างหลังเนี่ยเป็นกระจกฝ้าให้มีแสงจากด้านนอกเข้ามาเท่านั้นเอง feel เหมือนหว่องกาไวพอเข้ามาที่โซนใหม่ของ Component เนี่ยจะให้บรรยากาศเหมือนอยู่ในถ้ำแต่เป็นถ้ำที่ถูกดีไซน์ แล้วก็ออกแบบให้หรูหราและก็ luxury มากขึ้น ด้วยเห็นไหมเคาน์เตอร์หินอ่อน โทนจะเป็นสีไม้แล้วก็สีเบจฉันมาที่นี่ก็รู้สึกว่าเข้ามา warm ร่างกายตัวเอง แล้วก็ดื่มด่ำกับเครื่องดื่ม ที่รสชาติไม่เหมือนใคร ขนมถ้วยฟู ขนมถ้วยฟู ก็เป็น drink ได้ มีอีก เห็นมีใบเตยแบบนี้ ขนมเราคิดถึงอะไรห่อด้วยใบตองข้าวเหนียวสังขยา นี่ ไม่ใช่ <laughs> แต่อันนี้คือเป็น ลาเต้ sticky rice เฮ้ย น่าสนใจ อย่างดี อันนี้มันจิบกาแฟ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย after taste มันก็จะมีมีกลิ่นขนมหวานขึ้นมา เหมือนที่เราได้กินข้าวเหนียวมะม่วงเข้าไปอ่ะ เฮ้ย drink ข้าวเหนียวมะม่วงก็มา มีอีก มันแบบมีหอมหวานคาราเมลนิดนึงให้มันออกหวานเป็นขนมหวาน แล้วก็มีเหมือนราสเบอร์รี่ที่เป็นเหมือนเค้กด้วย เป็น drink สตรอเบอรี่ชีสเค้กก็มี มีอีก นี่บาร์เทนเดอร์ฝึกหัดของเรา น้องพิงค์บอกว่าอันนี้พี่ต้องลอง
เป็นจอผักกาด
โอ้โห ยังโหด จอผักกาดมาเป็นเครื่องดื่มก็มี เขาบอกว่ามันมีแบบกลิ่นกะปิด้วย แต่ที่มันน่าสนใจคือจอผักกาดมันต้องมีหมู ซึ่งเขาใช้เป็น Parma ham อ่ะ เหมือนสกัดในกรรมวิธีของเขาอ่ะ จนมีแบบรสชาติของหมูเป็น after taste ปิดท้ายด้วยอ่ะ
ใช่ให้ได้กลิ่นหมูประมาณนี้ใช่
โอ เอ็ม จี บาร์ลับที่ไหนจะมีอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห โอ้โห พี่ชอบนะ รสมันแบบซับซ้อนดีมากเลยอะถ้าเป็นของหวานอะมันจะแบบเปรี้ยวสดชื่นและใสๆอ่า
แล้วก็หอมๆใช่
แต่อันนี้มันจะแบบหน่วงๆ รสมันไม่ได้คาวขนาดนั้น แต่มันจะเหมือนมันมีความขม แต่มีอมเปรี้ยว ผสมความซาบซ่านเข้าไปในแต่ละคำทุกครั้งที่ดื่ม
เตะลิ้นไปเลย
เตะพี่ไปเลยดีกว่าตอนเนี้ย
<laughs>
พี่หลายแก้วแล้วตอนเนี้ย ยังไม่หมด
ใช่ค่ะอย่างนี้
มีอีก ดี นี่คือน้ำส้มปล่อยก็มี แรงบันดาลใจมาจากลูกค้าไปสรงน้ำพระมา แล้วก็อยากจะดื่มอะไรที่แบบ เออ เป็นมงคล ดีดี ฉะนั้นเนี่ยน้ำส้มปล่อยก็เหมือนเป็นน้ำที่แบบลดน้ำดำหัว ที่แบบนำสิ่งดีๆเข้ามา แล้วก็ชำระสิ่งไม่ดี ฉะนั้นถ้าเรากินเข้าไปก็ชำระสิ่งไม่ดีออกไป ที่กินแล้วเป็นมงคล เหรอ ได้ เปรี้ยวๆก็มีความส้มปล่อยนะ ที่เขาไปเป็นฝักแล้วก็มาแบบใส่ไปในน้ำให้มันมีกลิ่นนะหอมๆกินแล้วจะมันรู้สึกว่าชำระล้าง <gasps> อะไรนะ จะได้อะไรเพิ่มอีกเหรอ พอแล้ว แค่นี้ก็พอก่อนแล้ว นี่จะฟุบแล้วเนี่ย ตอนนี้คือมีห้า drink จริงๆมีหลากหลายมากสำหรับที่ Component Bar แห่งนี้มาเชิญชวนทุกคนให้มาลองมาดู รับรองว่าแปลกตา แล้วก็แปลกใจแน่นอน หน้าหนาวนี้ถ้าใครมาเชียงใหม่ก็ลองมาดูกันได้นะครับ ตระเวนฮอปปิ้งกันดูว่าชอบและชื่นใจที่ไหนกันบ้าง วันนี้ SPECSpace อยู่ที่ใช่ ไปที่ชอบ ต้องไปที่ชอบแล้วครับ บาย